สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโหราศาสตร์ไทยกันดีกว่าครับ เราจะพาไปสำรวจตั้งแต่คัมภีร์เก่าแก่เลยนะ ไปจนถึงการดูดวงในยุคใหม่ๆ แบบดิจิตอลเลย มาดูกันครับว่าเรื่องราวของดวงดาวเนี่ย มันจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำถามที่ว่า ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะ เราจะลองไปหาคำตอบกันด้วยวิธีการทำนายที่มีมานานมาก เป็นร้อยๆปีเลยครับ ครับ นี่คือคำทำนายโบราณสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมาจากคัมภีร์ที่เรียกว่าตำราพรหมชาตินะครับ เป็นคัมภีร์เก่าแก่เลย และวิธีที่เขาใช้ทำนายเนี่ย บอกเลยว่าง่ายจนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ลองมาดูกันว่าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำรานี้เขาว่ายังไงกัน วิธีการดูดวงตามตำราพรหมชาติเนี่ยนะครับน่าสนใจมากเลย คือหลักๆ เลยเนี่ยเขาจะใช้อายุของเราเนี่ยแหละเป็นตัวตั้งต้น ง่ายๆเลยนะฮะก็คือจะเริ่มนับจากช่องที่เรียกว่า เจ ดี จากนั้นผู้ชายก็จะนับเวียนไปทางขวา ส่วนผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้าย นับไปเรื่อยๆเลยครับช่องละ หนึ่ง ปีจนครบอายุของเรา พอไปตกที่ช่องไหน ช่องนั้นแหละครับคือคำทำนายของเราสำหรับปีนั้นๆ อ่าสมมุตินะครับว่านับอายุไปแล้วเนี่ยไปตกที่ช่อง เจ ดี พอดี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยครับ เพราะคำทำนายบอกว่าจะเป็นปีที่ร่มเย็นเป็นสุขมาก คือคิดอะไรหวังอะไรไว้ก็จะสมปรารถนาแทบทุกอย่างเลย แต่ถ้าเกิดว่าไปตกที่ช่องนาคราชล่ะ อันนี้ก็จะมีความน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ คือคำทำนายบอกว่า ดวงชะตาน่ะกำลังจะดีขึ้นนะ แต่ก็ยังมีเกณฑ์ว่าจะเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บได้เหมือนกัน เขาเลยมีคำแนะนำมาด้วยว่า ควรจะไปทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาครับ ทีนี้มาดูอีกอันนึงครับ ถ้าตกช่องราหู โอ้โห อันนี้จะตรงกันข้ามเลย คำทำนายเนี่ยจะเตือนเลยว่าเป็นปีที่อาจจะวุ่นวายหน่อย มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ หรืออาจจะเจ็บป่วยได้เลยนะฮะ คำแนะนำก็คือต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากๆ จะเห็นว่าคำทำนายมันมีหลายแง่มุมมากๆเลยใช่ไหมครับ คำถามก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันล่ะ งั้นเรามาดูกันเลยครับ กับที่มาของตำราพรหมชาติ เพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าคำทำนายพวกนี้มันมีรากฐานมาจากอะไร ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าประวัติศาสตร์ของตำราเล่มนี้เนี่ยยาวนานกว่าที่หลายคนคิดซะอีก เส้นทางของตำราพรหมชาติเนี่ยมันยาวนานมากจริงๆครับ คือองค์ความรู้เนี่ยมีการรวบรวมกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว แล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถูกตีพิมพ์เป็นเล่มครั้งแรกเลยในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และที่น่าทึ่งคือจนถึงทุกวันนี้เนี่ยตำรานี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของการทำนายแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในบ้านเรานะ จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากในระดับโลกเลยครับ ครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เราต้องซูมเอาท์ออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น ไปดูที่รากเหง้าของโหราศาสตร์โบราณกันเลย ศาสตร์แห่งดวงดาวที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจริง คำว่าโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วหัวใจหลักของมันก็คือความเชื่อที่ว่าการเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า มันมีอิทธิพลหรือมีความเชื่อมโยงกับชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้นี่แหละครับ เหมือนกับว่าจักรวาลกับชีวิตเราเนี่ยมันสัมพันธ์กันอยู่ และศาสตร์การมองดาวแบบนี้เนี่ยโอ้โห มีมานานเป็นพันๆปีเลยนะครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยย้อนไปได้ถึงยุคเมโสโปเตเมียเลย ประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลที่ชาวซูเมเรียนเริ่มบันทึกการเคลื่อนที่ของดวงดาวเป็นครั้งแรก จากนั้นก็ถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆครับ อย่างในยุคกรีกโบราณก็มีการจัดระบบให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น จนสุดท้ายก็แพร่หลายไปทั่วโลก แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยในสมัยอยุธยา จนกลายมาเป็นตำราอย่างพรหมชาตินี่แหละครับ ทีเนี้ยตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันกันบ้างครับ จากศาสตร์โบราณที่มีอายุนับพันปี แล้วโหราศาสตร์ในยุคดิจิตอลล่ะ หน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ลองมาดูกันครับ โหราจารย์ในยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับ เขามองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าเป็นปีแห่งการพลิกผันเลยทีเดียว คือเป็นปีที่สามารถเปลี่ยนจากเรื่องร้ายๆ ให้กลายเป็นเรื่องดีๆ ได้เลย เหมือนกับว่าวิกฤตเนี่ยสามารถแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสครั้งใหญ่ได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญมากระหว่างการพยากรณ์สองรูปแบบ คือถ้าเป็นแบบโบราณอย่างตำราพรหมชาติเนี่ยเขาจะใช้วิธีนับตามอายุใช่ไหมครับคำทำนายก็จะเป็นภาพรวมของทั้งปีสำหรับคนในวัยนั้นๆ แต่พอมาเป็นโหราศาสตร์สมัยใหม่ปุ๊บโอ้โห เขาจะดูการโคจรของดาวเคราะห์แบบละเอียดเลยครับ ซึ่งมันซับซ้อนกว่ามากทำให้คำทำนายเนี่ยมันจะเจาะจงลงไปตามราศีแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาต่างๆ ของปีด้วยคำแนะนำก็จะเฉพาะเจาะจงมากขึ้นไปด้วยครับ
อ่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองมาดูตัวอย่างคำทำนายของชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กัน ตามหลักโหราศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเขาจะแบ่งดวงของราศีมังกรในปีนั้นออกเป็น สาม ช่วงใหญ่ ๆ เลย ช่วงแรกคือต้นปี มกราถึงพฤษภา อันนี้จะเป็นช่วงที่ท้าทายหน่อย อาจจะมีติดขัดไม่ค่อยเป็นไปตามแผน แต่พอเข้าช่วงที่ สอง คือตั้งแต่ปลายพฤษภาไปจนถึงตุลา โอ้โห อันนี้คือช่วงพีคเลยครับ จะมีทั้งโอกาสดีๆ มีคนสนับสนุน แถมมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย แล้วพอเข้าช่วงสุดท้ายของปี ตั้งแต่ตุลาไปจนถึงธันวา ก็ต้องกลับมาระมัดระวังตัวอีกครั้ง เพราะอุปสรรคอาจจะกลับมาได้ครับ
โอเค ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำนายจากตำราโบราณ หรือการดูดวงแบบละเอียดในยุคใหม่ คำถามคือ แล้วแก่นแท้ของมันคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่ดวงดาวมานำทางชีวิตเราแบบนี้ครับ คือไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนนะครับ จะเห็นว่าแก่นของมันคล้ายกันมาก อย่างตำราพรหมชาติก็จะย้ำเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพื่อรับมือกับความยากลำบาก ส่วนโหราศาสตร์สมัยใหม่ ก็จะแนะนำให้ยอมรับที่ปรึกษา เพื่อเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นความสำเร็จ และก็มีคำแนะนำที่เหมือนกันเป๊ะเลย คือการทำบุญเสริมดวง ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่คู่กันมาตลอด ทั้งหมดนี้มันสอนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะดวงชะตามันมีขึ้นมีลง เราต้องปรับตัวให้ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มันก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้กลับมามองตัวเอง ได้วางแผนชีวิต และตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ มันเลยทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า จริง ๆ แล้วที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เรากำลังมองหาคำทำนายอนาคตที่แม่นยำ หรือว่าจริง ๆ แล้ว เราแค่กำลังมองหากระจก ที่สะท้อนให้เราเข้าใจตัวเอง และเข้าใจเส้นทางการเดินทางของชีวิตเราได้ดีขึ้นกันแน่